กลุ่มทะลุวังบุกหน้าพรรคเพื่อไทยไล่ภูมิใจไทยครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS นะครับรายงานว่าผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่า กลุ่มทะลุวังบุกพรรคเพื่อไทยครับนำแอลกอฮอล์ฉีดพ่นแล้วก็พ่นสีตามพื้นที่เสาแล้วก็พื้นบริเวณหน้าทางเข้าอาคารระหว่างการแถลงข่าวร่วมสองพรรค หลังเข้าประชุมการจัดตั้งรัฐบาลร่วมนะครับในวันนี้เพื่อเรียกร้องให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาขอโทษประชาชนปมบริหารโควิดผิดพลาดนะครับซึ่งความวุ่นวายนั้นเกิดขึ้นระหว่างการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยนะครับที่ทำการพรรคเพื่อไทย ซึ่งอยู่ที่บริเวณถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุวังได้เดินทางมาเรียกร้องให้ทั้งสองพรรคได้ออกมาขอโทษครับหลังจากที่แยกทางความร่วมมือทางการกับพรรคก้าวไกลและก็หันมาร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทยรวมถึงนะครับเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาขอโทษประชาชนกรณีการบริ